คืออันนี้พูดจริงๆพูดจริงๆพูดจริงจากใจว่าแบบจริงๆเราเป็นคนที่แบบพื้นเพเนี่ยไม่ชอบเต้นเลยคืออะไรที่แบบว่ามา skill หนักๆอ่ะคือแบบโหเต้นอีกแล้วปีที่แล้วนี่ผมก้าวออกมาหนึ่งก้าวแล้วนะด้วยดราม่าใช่ไหมครั้งที่แล้วคอนสอง แล้วก็ดัน Bad Shawty ก้าวมาอีกหนึ่งก้าวเนี่ยครับผมรู้สึกว่าอันเนี้ยก็เป็นก้าวที่สามที่ผมแบบ แบบได้มาเต้นคือเพลงนี้คอนเสิร์ตเนี้ยเป็นคอนเสิร์ตที่คิมคิดว่าเต้นแบบเยอะที่สุดในชีวิตของคิมที่จะเต้นได้แล้วอะรู้สึกว่ามันท้าทายมากๆครับผมไหนจะเพลงใหม่สองเพลงด้วยแล้วก็ จริงก็เครียดไหมก็เครียดพอสมควรเลยครับเพราะว่า ก็รู้ตัวว่าแบบคิมเองก็เหมือนเดิมอ่ะมันแบบเราไม่ใช่คนที่เต้นเก่งอะไรตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยตามเพื่อนก็อาจจะไม่ค่อยทัน อย่าโอ้เดี๋ยวร้อง คือพอมาตามเพื่อนไม่ทันเงี้ยเราแบบมันมีเพลงใหม่ก็เลยแบบ ก็ มีแบบพี่การมีเพื่อนๆแบบคอยโค้ชให้แบบมันต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเต้นจริงผิดหรือเปล่าผิดเปล่าพี่
เดี๋ยวค่อยดูวิดีโอไม่เป็นไร
<laughs> ไม่อยากดูเลย
เต้นเอา feel เต้นเอา feel ไม่เป็นไรอย่าไปซีเรียสอะไรชีวิตเราก็อย่างนี้แหละ
มันไม่มีผิดถูกมันไม่มีผิดถูก
ใช่
ลายแต่ละคน
<laughs> แล้วคือแบบคือตอนซ้อมอ่ะคือแบบโหรอบเนี้ยผมบอกเลยว่าซ้อมหนักมาก คือเป็นรอบที่คิมคิดว่าแบบซ้อมหนักมากๆจริงๆอ่ะซ้อมหนักเท่าแบบ เฮ้ยคนไม่ใช่หุ่นยนต์นะเว้ยแบบ
คนไม่ใช่หุ่นยนต์ที่คน
ไม่ใช่ นั้นด้วยคือ
ทั้งวัน
มันจะไม่เศร้านะ ไม่แล้วคือพอมันแบบมันซ้อมหนักมากๆใช่ไหมมันเหนื่อยมากๆนะแต่ว่าแบบเราหันมาเจอแบบเอ้ยเพื่อนๆก็ยังเหนื่อยกับเราอยู่ แดนเซอร์ก็ยังอยู่กับเรา choreograph ทีม production ทุกคนยังอยู่กับเราทุกคนทำงานกันหนักมากๆครับ แล้วก็แบบก็เคยสงสัยกับตัวเองนะครับว่าเอ้ยเรา เหนื่อยขนาดนี้ไปเพื่ออะไรวะ เราคือมันซ้อมหนักมากๆมันเหนื่อยมากๆเราเสียเวลา เขาเรียกว่าเราสละเวลาของเราขนาดนี้เพื่ออะไรใช่ไหมครับแต่ว่าแบบ เมื่อกี้ พอเป็นเหตุผลของวันนี้ขึ้นมา แล้วแบบโปรเจกต์ทวนขึ้นอะ แล้วก็เพลงแบบ คือเธอเหนื่อยไปหรือเปล่าอะ บอกเลยว่าคือ ไม่เหนื่อยเลยตอนเนี้ย ขอบคุณทุกคนมากๆคือยืนจากตรงนั้นแล้วอ่ะ โอเคเราผ่านเรื่องราวมากมายครับก่อนคอนเสิร์ตมันมีเรื่องราวมากมายจริงๆที่ มันก็พูดตรงๆว่าถ้าจะไม่บอกว่ามันกระทบขนาดนั้นมันก็คงจะไม่ได้ แต่ก็ยังขอบคุณทุกคนที่มาดูพวกเราครับ ขอบคุณมากๆจริงๆอ่ะ มันมีความสุขมากๆครับแล้วก็ ดีใจที่เห็นทุกคนยิ้มดีใจที่ได้เห็นทุกคนหัวเราะครับ หวังว่า มันจะเป็นความทรงจำที่ดีครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนรู้สึก ไม่เสียดายครับเพราะคิมเองก็ไม่เสียดายเลยแม้แต่นิดเดียวทุกนาทีทุกเวลา ทุกวินาทีที่คิมได้มีอยู่ตรงนี้ได้เป็นศิลปินครับผม ขอบคุณมากๆที่ทำคิมรู้ว่ามันคืออะไร